ดีครับพี่น้องอยู่กับช่องสมัยบุญเพ็ง Channel นะครับ มื้อนี้เฮาสิมาดูนะครับ วิธีดูสระปลานะครับว่า ปลามีเยอะมีน้อยมีหลายนะครับ หลังจากเสร็จฤดูนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ จะเป็นช่วงฤดูปลาหน้านะครับ ตามประสบการณ์นะครับ ที่เคยซื้อสระมานะครับก็สิพามาเบิ่ง วิธีดูปลานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่ครับก้อนดินครับ ก้อนดินนะครับ แล้วมาหอดสระแล้วเราก็สิทดสอบเบิ่งว่าปลาในสระมีหลายส่ำไหนเด้อครับเด้อ โยนไป ปึ้ง ครับ วันนี้รอสักพักหนึ่งเด้อครับ รอดูสักพักหนึ่ง ครับ ในช่วง ต้องคือหูนะครับว่าปลาในสระมันมีหลายมีน้อยส่ำไหน ตามมาดูครับ หลังจากเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวนะครับช่วงปลาหน้าออกครับปลาหน้าที่แซ่บอีหลีนะครับปลาหน้า นะครับ มันจะมีรสชาติแซ่บ ยิ่งปลาน้ำภูเขาไฟไหลผ่านนี่แห้งแต่แซ่บแห้งด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าปลาสานี่มันจะมีจำนวนหลายมีปลาใหญ่ปลาน้อยหลายส่ำใด เราก็ประเมินโดยสายตานะครับเราก็ซุ่มนะครับ โดยการ โยนก้อนดินนะครับเพื่อไปกระตุ้นให้ปลามันตกใจแล้วก็มัน ขึ้นนะครับขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง นะครับ ต้องกระซิหูปลาในสระนะครับขึ้นแล้ว นี่ นะครับ ปลามีจักตัวก็สิขึ้นให้เราเห็นหมดเด้อพี่น้อง ครับ ครับมาดูใกล้ๆครับมาดูนี่ สระนี้ซื้อไว้นะครับ สระนี้ซื้อไว้ ดูนะครับ ปีนี้น้ำมาสานะครับ แต่น้ำอยู่ด้นนะครับ มันกะสิ ปลามันกะสิ บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ แต่ดูการขึ้นแล้วสิมีตัวใหญ่อยู่ประมาณ 4-5 ตัวแหละครับ รุ่นกิโลอาจจะเป็นปลาเก่านะครับ ปลาใหญ่นะครับเห็นบ่ครับ ขึ้น นะครับ อัน ที่ตีหางแปนๆนี่เป็นปลากระดิเป็นปลาเข็งด้วยครับเป็นปลาเข็งปลาหมอนะครับที่ขึ้น นู่นครับปลาใหญ่ที่ขึ้นแบบนั้นนะครับ นะครับ นี่ครับปลาช่อน นะครับนี่ถ้าปลาหมอสิขึ้นนี่ทีนะครับแปดแปดแปดนะครับ โน่ปลาหมอนะครับ นี่ครับนี่ปลาช่อนที่ขึ้นใหญ่ครับนะปลาใหญ่ นะครับขึ้น หลายตัวนะครับ ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าเขาสิมาสูบมือใดก็สิให้ พี่น้องได้เบิ่งว่า ที่เขาคำนวณเบิ่งแล้วว่าปลามันมีหลายมีน้อยนะครับก็สิได้ ฮู้พร้อมกันนะครับ ครับ
สระนี้ซื้อมาเท่าใดครับ
ตอนนี้ซื้อ2,000ครับ2,000นะครับ ก็รอเบิ่งนะครับ ราคาปลาปีนี้ก็ยังบ่ทันฮู้นะครับ ว่ามันสิหลายสิน้อย นะครับ สิมากสิ ถูกสิแพงนะครับ ก็รอติดตามนะครับ นี่ปลานี่ จะดูแล้วก็ขึ้นดีอยู่ครับนี่ รวมๆก็ขึ้นทั่วสระนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องสมัย Channel สมัยบุญเพ็ง Channel นะครับ ฝากติดตามนำในเด้อครับ กดไลค์กด แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กำลังใจนะครับ ก็จะได้เฮ็ดคลิป ดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับมื้อนี้ก็สวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ